คุณผู้ชมคะส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่าคุณพระช่วยค่ะช่วยจับโจรมีโจรเนี่ยเข้าไปขโมยเงินในวัดปรากฏว่าเณรเห็นค่ะเณรเห็นก็เลยเรียกพระมาช่วยกันล้อมจับเอาไว้ได้
ครับ
ครับ
แต่โจรคนนี้แสบมากระหว่างที่รอตำรวจมาจับนอนเล่นสบายใจเฉิบเลยค่ะ นี่เป็นภาพขณะที่พระและสามเณรของวัดศรีพนมพรารามจังหวัดสุราษฎร์ธานีพยายามที่จะตีวงล้อมชายคนนี้เอาไว้นะคะคือไม่ให้หลบหนีระหว่างที่เรียกตำรวจแล้วก็รอตำรวจมาควบคุมตัวหลังจากที่จับได้ว่าเขานั้นไปขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่วัดขี่ไม่ขี่เปล่าค่ะจอดเสร็จขโมยเงินทำบุญพระประจำวันเกิดที่เขาใส่พานวาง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 ไว้
อืม
ของกลางที่พบก็คือเงินที่ขโมยมาเนี่ยแหละค่ะเหรียญห้าบาทบ้างเหรียญสิบบาทบ้างอยู่ในย่ามรวมๆกันแล้วเกือบ หนึ่งพัน บาท
โอ้โห
ชายคนนี้เนี่ยตอนไปล้อมจับเนี่ยระหว่างรอตำรวจมาเนี่ยชิลมากนะคะไม่ได้มีท่าทีที่จะสลดเลยนะคะชื่อว่านายธีรยุทธ์หรือ X ค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีนาย X เนี่ยให้การว่าเขาขโมยรถจักรยานยนต์ขี่มาค่ะจากชุมพรจนกระทั่งน้ำมันหมดคราวนี้น้ำมันหมดไม่มีตังค์เติมน้ำมันค่ะตัดสินใจแวะเข้าวัด
ครับ
แวะเข้าวัดไม่ใช่ไปเติมน้ำมันนะคะไปหาเงินจากวัดมาเติมน้ำมันค่ะ
ที่วัดไม่มีหัวจ่ายน้ำมันนะ
ครับ
ไม่มีไม่ใช่ปั๊มนั่นคือวัดเข้าวัดไปไปขโมยเงินได้มาจำนวนหนึ่งไม่มีใครจับได้นี่คือวัดแรกที่ไปขโมยไม่มีใครจับได้ย่องออกมาเนียนๆจนกระทั่งมาถึงวัดที่สองวัดศรีพนมพรารามค่ะอยู่ติดกับบริเวณถนนเส้นหลักก็เลยแวะเข้าไป
อืม
กะว่าจะไปเที่ยวภายในวัดทีนี้พอเข้าไปในอุโบสถของวัดเห็นว่าอุ๊ยเงินน่ะวางไว้อยู่ในพานของพระประจำวันเกิด
อืม อืม
แล้วไม่มีใครอยู่แถวนั้นด้วย
อืม ครับ
ประจวบเหมาะเลยค่ะก็เลยขโมยเงินไป
เอาไหนว่าไปเที่ยวแก
กะว่าจะเที่ยวตอนแรกพอดีเห็นเงินแล้วไม่มีคนซะหน่อยไม่ได้ทำบุญนะเอาเงินที่เขาทำบุญอ่ะเอามาเป็นของเราขโมยเลย
เออ ตอน ตอนแรกในใจยังคิดเลยนะว่าไปขโมยวัดแรกหรือว่าจะเอาไปทำบุญวัดสอง
เออ เนี่ย
อืม
จากบาปกรรมก็เลยไปทำบุญแทนอะไรอย่างนี้
คิดดี เอาแบบกลับใจกลับใจปรากฏไม่ใช่ขโมยซ้ำทีนี้กำลังจะหนีปรากฏว่ามีสามเณรมาเห็นค่ะ
ไม่มีเลย
ครับ
พอสามเณรเห็นก็เลยไปแจ้งพระที่วัดแล้วก็มาล้อมกันช่วยกันจับเอาไว้
อืม
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสภ.ท่าชนะแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะนะคะโดยใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปให้พ้นการจับกุมแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะส่วนรถจักรยานยนต์ที่อ้างว่าขโมยมาตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่านายคนนี้ไปขโมยมาจากพื้นที่ใดค่ะ
แต่ถูกล้อมไว้เนี่ย ตอนแรกผมได้เห็นคลิปนี้ยังรู้สึกเลย โอ้โห พระนี้น่าจะเป็นมาจากสำนักเส้าหลิน <laughs> ล้อมไม่หมดแล้ว สิบแปดอาราม
ทุกช่องทางหนีไม่รอด
ครับ เออ เรื่องขโมยขโจรนี่มีทุกวันนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแต่ว่าจะไปสถานที่ไหนตามวัดตามวานี่ก็เยอะในช่วงหลังๆ
อืม